สวัสดีครับ ญาติธรรมทุกท่าน และลูกหลานของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง วันนี้จะนำธรรมะของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง มาเผยแผ่ และเพื่อระลึกถึงคุณบารมีของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง เบื้องต้นเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ทุกท่านน้อมระลึกถึงบารมี พระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บารมีพระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมทั้งหลายและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตลอดจนครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆต่อกันมา มีหลวงปู่พระครูเทพโลกอุดร หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ตลอดจนหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเป็นที่สุด ได้โปรดครอบวิมาน คุ้มครองทุกท่านให้มีความสวัสดิมงคลชัย คล่องตัวทั้งทางโลกทางธรรม ตลอดเวลาด้วยเถิด ต่อไปโปรดรับฟังธรรมะของหลวงพ่อด้วยกันเถิด
กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง อ่าลูก มีความข้องใจเกี่ยวกับเรื่องอนุคาถา สมัยก่อนผมใช้คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าปรากฏว่าเงินทองคล่องตัวการงานดีทุกอย่างทุกประการอะไรอะไรก็ดีหมด แต่พอมาเดือนมกราคมสามสามนี่สิครับ ผมเห็นว่าคาถาเงินล้านดีมีหลายอย่างผมก็เลยท่องคาถาเงินล้านตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปรากฏว่าตรงกันข้ามหมดเลย
ตกตกล้าน
นะฮะ
ตกล้านเลย
ไม่ทราบว่าจะผมท่องผิดหรือว่าจะเป็นเพราะเหตุหนึ่งประการใดขอหลวงพ่อได้โปรดชี้แจงด้วยเถิดครับ
เป็นกฎของกรรมเก่ามาแทรกละมั้ง
โอ้ พอดีกับจังหวะที่ไปได้คาถาใหม่ใกล้กฎแห่งกรรมมันตามมาพอดีใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
อ๋อ
คนอื่นเขาไปทำดีนี่
เขารวยกันทุกคนเนี่ย
เขาโทรศัพท์มาบ้างจดหมายมาบ้างรายงานมาเรื่อยๆ
ครับแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ที่ที่แปลกคือว่าอ่าอย่างเงินใส่แก้เนี่ยก่อนจะใส่ก็ว่าเก้าจบทีนี้เวลามันนับสุดท้ายตอนกลางคืนนี่มันมันควรจะงอกมาทีละสิบบาทห้าบาทบางทีก็ร้อย
เขาห้ามเขาห้ามคุยนะ
ห้ามคุยเลยที่ผมเคยคุยเล่าให้พ่อฟัง
แน่
ไงจะเสียเชิงซะแล้ว อืมโอ้พูดพูดไม่ได้เลยนะ
ก็ห้ามคุยคุยเหตุ
อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เคยทดลอง เขามีเทศกันใช่ไหมเขามีเทศหมายชาติหรือเจนาถ
อ๋อ ครับครับ ครับ
เขาก็นับสตังค์ที่ได้มา พอเขาเขานับสตังค์เขานั่งดูฉันเทศด้วยนะ
อ๋อ
พอเขาเจาะยอดปั๊บบอกคุณนับไม่ครบหรอกมันขาดไปร้อยบาท
โอ้
คุณนับใหม่ดิพอนับใหม่เกินอีกร้อย บอกอันนี้ยังไม่ครบยังขาดอยู่นับไม่เกินไปร้อย พอนับอีกทีเกินไปร้อยบอกสามทีพอสามร้อยมากกว่านั้นไม่ได้
โอ้นี่ ว่างๆผมขอนิมนต์หลวงพ่อไปที่ แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวก่อนที่นั่นมียกทรงพระไหม
ยกส่งสำหรับละเลย อ๋อโอ้นี่ได้เกร็ดหน่อยครับ
ถ้าใช้จริงๆมีผลใหญ่นะ
ครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องคุยนะครับ
เขาห้ามคุย
ครับแต่ผมมันปากไม่ค่อยจะดีเรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ได้ปากหมา
ครับ โอ้หลวงพ่อเป็นชั้นลาดผมเป็นชั้นหมาเลย
อ้าวหมาก็มาหาไงมากราบหน้ากับพระ
โอ้ ครับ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 
ว่ามาหายกทรงนะ
อ่า
มาเรียกไปไปเป็นหมาหมาหมา
จะได้ดีกันตอนเป็นหมาเนี่ยนะ